บริเวณหน้าอกฮ้องว่าการซักฝาง ซักเพื่อประดับประดาตั๋วเก่า แล้วก็แสดงว่าบ้านของผู้จายคนนี้มีทาส มีบริวารเต้าใด
ค่ะ ซิ่นของย่าม่านนะคะ ก็จะเป็นซิ่นของพม่าค่ะ เรียกว่าซิ่นนุ่งตายาอาชีพ หรือว่าซิ่นนุ่งตารัดค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีบทกลอนค่ะ ตี้ปู่ม่านได้กระซิบบอกย่าม่านเอาไว้ว่า กำฮักน้องกู้ปี้ จักฝากไว้ในน้ำ กะกั๋วน้องจะเหน็บหนาว จักฝากไว้บนปื้นอากาศก๋างหาว กะกั๋วหมอกเหมยซ่อนดาวลงมาขลุ่ม จักเอาไปใส่ในวังขวางคุ้ม กะกั๋วเจ้าปะใส่ จะลู่น้องของปี้ไป กะเลยเก็บไว้ในอกในใจ๋ตั๋วจายปี้นี้ จักหื้อมันไห้ อะฮิ อะหี หาน้องอันเป๋นตี้ฮัก ยามกู้ปี้หลับแลสะดุ้งตื่นเววา
ค่ะ ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็จะมีความหมายอยู่ว่า คำรักของพี่นั้น หากจะฝากเอาไว้ในน้ำ ก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว หากจะฝากเอาไว้บนพื้นอากาศกลางหาว ก็กลัวเมฆหมอกจะมาปกคลุมความรักของพี่เสีย หากจะฝากเอาไว้กลางข่วงกลางคุ้ม ก็กลัวเจ้ามือมาเจอ แล้วจะเอาความรักของพี่ไป ก็เลยขอฝากเอาไว้ในอกในใจของตัวชายพี่นี้ ให้มันร้องไห้ รำพินรำพันหาน้องอันเป็นที่รัก ไม่ว่ายามหลับหรือว่ายามตื่นก็ไม่หายคลายคิดถึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ